It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
สวัสดีค่ะ ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture แล้วนะคะ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่กาแฟแก้วที่ 587 กับดิฉันชุติมาสีบำรุงสาสน์หรือพี่ชูของพวกเราทุกคนนะคะ ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะคะ ขอส่งความปรารถนาดีมายังท่านผู้ฟังทุกท่านเนื่องในโอกาส วาระขึ้นปีใหม่ของชาวจีน ขอให้เป็นปีที่สวยงามในปีมังกรทองนี้ค่ะ ตรุษจีนปีนี้เราได้เห็นหลากหลายวงการหลากหลายคนนะคะ เริ่มนำ AI เข้ามาใช้ในการส่งความสุขอวยพร แม้กระทั่งพี่ชูเองก็ยังใช้โปรไฟล์รูปบนสื่อสังคมออนไลน์ที่ทำจาก AI เช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องของ AI ก็คงจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของพวกเราไปแล้ว วันนี้พี่ชูจึงจะมาชวนพวกเราคุยกันต่อนะคะ ในเรื่องของ AI กับอีกหนึ่งมิติที่ไม่ควรมองข้าม AI คำฮิตติดปากของคนแทบทุกวงการในขณะนี้ ที่กำลังวุ่นวายสอดแสวงหาโอกาสในการใช้ AI เข้ามาในบริบทของการสร้างโอกาสและความยั่งยืน ให้กับบุคลากรและธุรกิจของเรา ในอีกมิติหนึ่งที่เราพูดถึงกันมาตลอดในบริบทของการบริหารองค์กร ก็คือคำว่า Empathy หรือความเข้าใจกันอย่างถ่องแท้ซึ่งกันและกันและลึกซึ้ง และเมื่อเราเอาสองเรื่องนี้มาผนวกรวมกันหรือมามองรวมกัน ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ไม่ควรมองข้าม ในยุคที่ AI จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของเรา ระบบหรือความสามารถของ AI ที่จะเข้ามา จะสามารถช่วยให้เรายังคงสร้างวัฒนธรรมที่มีความเข้าอกเข้าใจ มี Empathy อยู่ในบริบทได้หรือไม่ วันนี้พี่ชูจะมาชวนท่านผู้ฟังคุยกันในเรื่องนี้ค่ะ เพราะในสังคมการทำงานของเราอย่างไรก็แล้วแต่ก็ยังขับเคลื่อนด้วยบุคลากร ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่ต้องการสังคม การพัฒนาต่างๆไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อให้เกิดความรู้ หากยังมีผลมาจากการใส่ความเข้าใจในบุคลากร หรือผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ซึ่งต้องใช้ Empathy เป็นแกนกลางนั่นเอง ก่อนที่เราจะคุยกันว่าแล้ว AI จะเข้ามามีบทบาทร่วมกันทำงานให้เกิด Empathy ได้อย่างไร เรามาทบทวนกันสักนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องราวของคำว่า Empathy ก่อนนะคะ เวลาที่เราพูดถึง Empathy ในทางทฤษฎีแล้ว Empathy เป็นส่วนสำคัญของ Emotional Intelligence หรือความฉลาดทางอารมณ์ ที่พูดถึงความตระหนักรู้ในตนเอง ความใส่ใจต่อสังคม ความสามารถในการเติมเต็มความต้องการ หรือการสร้างแรงบันดาลใจในขั้นสูง เวลาที่เราพูดถึงคำว่า Empathy มีองค์ประกอบ 3 ส่วน ที่พวกเราน่าจะรู้ไว้เพื่อจะเป็นประโยชน์ ประกอบไปด้วยเรื่องแรกค่ะ Cognitive Empathy หมายถึงความเข้าใจกรอบความคิดของผู้อื่น ประเด็นที่ 2 ก็คือ Affective Empathy หมายถึงความสามารถในการตอบสนองภาวะทางอารมณ์อย่างเหมาะสม และเรื่องที่ 3 ก็คือ Somatic Empathy หมายถึงความสามารถในการแสดงออกทางกายภาพ ไปพร้อมกับกระบวนการที่แสดงออกในมิติของ Empathy เรามาลองดูตัวอย่างกันนะคะ เพื่อเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น เช่น เมื่อเราสัมผัสได้ถึงความรักที่ผู้อื่นมีต่อเรา ระบบ Cognitive Empathy จะเริ่มทำงาน เพื่อให้เราเกิดการรับรู้ถึงความรู้สึกรักที่มีให้ จากนั้น Affective Empathy ก็จะเริ่มทำงานตามมาด้วยการตอบสนองต่อความรู้สึกรักที่มีให้ และในท้ายที่สุด ความรู้สึกรักที่เกิดขึ้นก็จะส่งผลต่อ Somatic Empathy ให้มีการทำงาน เช่น มีอาการหัวใจที่เต้นแรงมากยิ่งขึ้น ถึงตอนนี้ท่านผู้ฟังก็คงจะพอมองเห็นภาพของกระบวนการการทำงานของ Empathy ที่เข้ามามีบริบทและบทบาทในการสร้างปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะคะ คราวนี้เรามาดูกันนะคะว่า Empathy ของมนุษย์เราเนี่ย เมื่อเปรียบเทียบเป็น AI Empathy จะมีเรื่องราวอย่างไรบ้าง จากบทความในหนังสือ Artificial Empathy ของ Minster Dial ได้กล่าวไว้ว่า AI Empathy คือการทำ coding เรื่องราวของคำว่า Empathy ลงสู่ระบบ ซึ่งเป็นเรื่องราวเฉพาะบุคคล สถานการณ์ และความตั้งใจในบริบทนั้นๆ และด้วยความที่ Empathy เป็นสิ่งที่เรียนรู้ได้ จึงเชื่อว่าในอนาคตอันใกล้ AI จะมีความสามารถนี้เช่นกัน อย่างไรก็ดี องค์กรคงจะต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาว่าจะนำ AI Empathy เข้ามาใช้ในส่วนงานใดเพื่อเพิ่มมูลค่าในธุรกิจ ยกตัวอย่างเช่น งานให้บริการกับลูกค้า เราอาจจะสามารถแยกส่วนของงานที่ AI สามารถจะเข้ามาตอบสนองความต้องการของลูกค้า ในระดับที่ไม่ซับซ้อนและสามารถเทรนได้ และทำให้เราเกิดมีโอกาสในการที่จะใช้บุคลากรของเรา ไปรับหน้าที่ในบริบทที่มีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้น และต้องการบริหารความรู้สึกของลูกค้าที่ลึกซึ้งมากเกินกว่าที่ความสามารถของ AI จะทำได้ และสิ่งหนึ่งที่เราต้องไม่มองข้ามเลยก็คือการใช้ AI แบบมีจริยธรรม หรือ AI Ethic ที่เราจะต้องให้ความสำคัญในการทำงานร่วมกันอย่างเหมาะสม คุณสมบัติอย่างหนึ่งหรือประโยชน์อย่างหนึ่งจากการศึกษา ที่พบว่า AI มีประโยชน์นั่นก็คือ ช่วยลดช่องว่างหรือจุดอ่อนของมนุษย์ ในส่วนที่เราเรียกว่าอคติหรือ bias โดยทั่วไปแล้วจุดอ่อนของมนุษย์ก็คือความสามารถในการเข้าใจ และแลกเปลี่ยนบริบทความรู้สึกแก่กัน ซึ่งใน AI Empathy จะมีความสามารถของเครื่องกล ในระบบของการจดจำ การแปลตาม และตอบสนองอารมณ์ของมนุษย์ ด้วยบริบทที่มีความเหมาะสม ซึ่งจะช่วยให้เราสามารถมีความเข้าใจที่ดีขึ้น และส่งผลให้สามารถตอบสนองความต้องการ แก้ไขปัญหาของลูกค้าได้ดีขึ้น เป็นการเพิ่มประสบการณ์ในการสร้างสรรค์ที่ดีขึ้น ซึ่งในบริบทนี้เนี่ยกำลังอยู่ในช่วงของการที่มีการทดลองนำหลักการของ Design Thinking มาใช้ในการออกแบบความต้องการประสบการณ์ และเน้นย้ำเรื่องของ Empathy ให้เป็นองค์ประกอบในกระบวนการในการถอดรหัสต่างๆนั้น จุดเชื่อมโยงระหว่าง AI กับ Empathy เป็นการศึกษาแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องของ Emotional Intelligence ซึ่งพูดถึงวุฒิภาวะทางอารมณ์ ครอบคลุมเกี่ยวกับเรื่องของความตระหนักรู้ตนเอง การควบคุมตนเอง การสร้างแรงจูงใจ ความเข้าใจ ทักษะที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยเป็นความฉลาดทางสติปัญญา ที่มาต่อยอดสิ่งที่เราเคยพูดกันในมิติของ intellectual หรือว่า IQ ที่มีมาก่อนหน้านี้ และการที่เรานำเรื่องของ emotional intelligence เข้ามาประกอบหลอมรวมกัน รวมไปถึงมิติของ empathy แล้วเนี่ย ก็จะทำให้มีความสามารถในการสร้างความสมดุล ส่งเสริมความฉลาด และเป็นการนำสิ่งที่ เราควรจะเอามาพัฒนาเพิ่มเติมไปกับการที่เรากำลังจะพัฒนา AI ของเรา แล้วเราก็จะเห็นว่ามันเป็นแนวโน้มที่กำลังจะเข้ามาเพื่อเพิ่มความสามารถในการตอบสนองในมิติของอารมณ์ของมนุษย์ โดยการฝึกหัดหรือฝึกฝนให้ AI สามารถทำงานเกี่ยวกับเรื่องของ Empathy เนี่ยจะประกอบไปด้วยการจัดเก็บรวบรวมมุมมองของคนในมิติต่างๆ ข้อกังวลซึ่งเกี่ยวข้องกับความรู้สึก และการตอบสนองอย่างเหมาะสม ต่ออารมณ์ในมิติแตกต่างกันอย่างมีนัยสัมพันธ์ การจัดเก็บมุมมองเพื่อให้สามารถสร้าง Empathy ในระบบ AI จะเป็นการจัดเก็บมุมมองประกอบไปด้วยกระบวนการเรียนรู้และการสร้างรูปแบบของความคิดในบุคคล รวมถึงสิ่งที่มีผลกระทบในแต่ละสถานการณ์ การฝึกฝนการเรียนรู้ของ AI ในเรื่องนี้เป็นการขยับ ระดับการเรียนรู้จาก Analytics ที่ใช้หลักเกณฑ์การเรียนรู้แบบกฎเกณฑ์เป็นระบบ ไปสู่การเรียนรู้ที่ล้ำหน้ากว่า โดยอาศัยศักยภาพที่มีความครอบคลุม มีความยืดหยุ่น และมีความสามารถที่จะใช้ ในความหลากหลายของประสบการณ์ที่นำเข้ามาเทรน การนำ AI เข้ามาใช้เพื่อสร้างให้เกิด Empathy ในการให้บริการหรือการใช้งาน นอกเหนือจากประโยชน์ในด้านนั้นแล้ว การพัฒนา AI ยังเป็นการพัฒนา AI ไปสู่การใช้แบบมีจริยธรรมหรือ Ethical AI ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจว่าเราจะสามารถนำความสามารถในเรื่องของ Empathy ไปเชื่อมโยงกับการใช้ AI ก็จะช่วยให้เกิดการทำงานแบบมีจริยธรรมได้ เพราะว่า AI จะมีความสามารถที่มากขึ้น มากขึ้น มากขึ้นในความเข้าใจ และตอบสนองกับอารมณ์ของมนุษย์ได้ดีขึ้น สำคัญที่สุดเลยคือมันจะช่วยลดปัญหาเรื่องของอคติที่มักจะเกิดขึ้นจากการทำงานโดยมือมนุษย์ และนำไปสู่การช่วยการตัดสินใจที่มีความเที่ยงธรรม มีความถูกต้องและชัดเจน โดยไม่ยึดติดอยู่กับอคติ ที่อาจจะเกิดขึ้นโดยการกระทำจากวิธีการคิดของมนุษย์นั่นเอง จากบทความหรือว่าบทวิจัยหลายๆบทณตอนนี้ที่มีการตีพิมพ์ออกมาก็จะพบว่าหลายๆหน่วยงานต่างเริ่มนำเรื่องของ Design Thinking เข้ามาใช้ในกระบวนการออกแบบฝึกฝนการเรียนรู้ของ AI โดยนำบริบทของ Empathy เข้ามาอย่างต่อเนื่อง ด้วยความคาดหวังว่า ในอนาคตอันใกล้เราจะสามารถมี AI ที่มีความคล้ายคลึงกับมนุษย์ได้มากยิ่งขึ้น และสามารถช่วยงานเราได้ในหลายๆส่วน และเมื่อเราหันกลับมามองในบริบทของการบริหารงานภายในองค์กร ก็ต้องบอกว่ามันจะเป็นประโยชน์อย่างมาก ต่อการบริหารความโปร่งใส บริบทของความเที่ยงตรงชัดเจน การแก้ไขปัญหา โดยใช้หลักเกณฑ์ที่มีเหตุผลเชื่อมโยงถึงประเด็นสาเหตุ อย่างเป็นเหตุเป็นผล และถูกต้องมากยิ่งขึ้น ในมิติของการบริหารงานบุคคล หากเราสามารถใช้ AI ที่มี Empathy ที่เข้มแข็งมากยิ่งขึ้น ก็จะช่วยให้เราบริหารงานบุคคลได้ดีขึ้น ทำให้เรามีการบริการที่มีความแน่นอน ลดปัญหาอคติ และอารมณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นจากฝีมือบุคลากรของเรา สำคัญก็คือช่วยให้เราเปิดโอกาสให้คนของเราได้ทำงานและได้ใช้เวลากับงานที่มีมูลค่า ลดปริมาณงานหลายๆส่วนออกไปได้ รวมไปถึงเป็นการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดีที่ย้ำเน้นในเรื่องของ Empathy ในบริบททั้งที่ผ่านมือมนุษย์และผ่านเทคโนโลยี พี่ชูอยากจะย้ำตรงนี้อีกสักครั้งนะคะว่าแม้ว่า AI คือเทคโนโลยี แต่เมื่อมันเข้ามาสู่บริษัทของเราองค์กรของเราในการทำงานแล้ว รูปแบบความสามารถ ความคิด และผลกระทบ ล้วนแล้วจะส่งผลต่อวัฒนธรรมขององค์กร ซึ่งเป็นเรื่องที่ผู้นำหรือหัวหน้างานไม่ควรมองข้าม และควรที่จะต้องให้ความสนใจหรือความสำคัญในเชิงรุก เพราะไม่ว่าเราจะตั้งใจหรือไม่ก็ตาม วัฒนธรรมจะเกิดขึ้นแน่นอน ทำไมเราไม่มาช่วยกันสร้างวัฒนธรรมองค์กรในแบบที่เราอยากเป็นกันล่ะคะ เวลาผ่านไปเร็วจริงๆค่ะ กาแฟหมดแก้วอีกแล้วสำหรับวันนี้ กลับมาติดตาม A Cup of Culture ครั้งต่อไปกับพี่ชูนะคะ แล้วมาดูกันว่าเราจะมาคุยกันต่อในเรื่องอะไรในโอกาสหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.